สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าขอถวายประทีปเป็นบูชาคุณพระไตรอันมีพระเจ้าทุกพระองค์พระปัจเจกพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าทั้งหลาย ขออานิสงส์แห่งการจุดประทีปถวายบูชานี้รวมทั้งแผ่นยันนี้และพาดยันนี้ส่งเสริมดวงเสริมชะตาเสริมวาสนาแก่บุคคลทั้งหลายที่ข้าพเจ้ามีในยันประทีปนี้ทุกคนทุกท่านเถิด สาธุสาธุสาธุ นะ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโก Patjuttung เวทิตัพโพ วินโยหิหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังชตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนยโยปาหุนยโยทักขินยโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ พาหุงสาสมปินิมิตาสาอุทันตังขีเมขารังอุทิตโกรสเสนมารัง ทานาทิธัมมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุโนชยมังคลานิ มาระติเรกมวิโยจิตสาปราติงโครัมปนารวกมะขมทัตตยาคัง คันติสุทันตวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุโนชยมังคารานิ นาราคิริงกชวรังอธิมาตภูตังทาวาคิจากมัสนีวสุธารุดันตังเมตัมบูเสกวิธินาจิตวามุนินโทตันเตยสาภวตุโนชยมังคารานิ โมหิตขัตขมติหัสสสุธาดุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุริมารวันตังอิทธิปิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาประวัตุโนชยมังคลานิ กัตวานะกัตมุทรังอิวคัปปิยาจินจายตุตวัตนังชนกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุโนชยมังคลานิ กตวานกทมุตรังอิวขปินิยาจินจายตุตวชนังชนกายมัชเช สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตสาประวัตุโนเชมังคารานิ สัจจังวิหายมติสัจจกวาตะเกตุงวาทาภิโรมิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัสสิโตชิตวามุนินโทตันเตยสาประวัตุโนเชมังคารานิ นันโทปนันทภุจคังวิปุทังมหิทิงปุเตนะเทระปุจเคนะตมะปยันโต อิทุปเทสวิทินอาจิตวามุนินโททันเตยสาประวัตุโนชยมังคารานิ เฮตาปิพุทธชยมังคาระอัตตคาทายโยวาจโนทินติเนสระเตมดันติตวานเนกวิธานิจุปัตตวานิ โมขังสุขังอธิขมัยยานโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโทหิตายสัพพปานังปุเรตวะปรมีสัพพปโตสัมโพธิปุตตมังเอเตนะสัจวัฒนโหตุโนชยมังครังชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันติวัฒโน เอวังตวังวิจโยโหวิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปลังเกสีเสปตวิโปคะเล อภิเสเกสาพระพุทธนังอคปัตโตประโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุบะปาตังสุหุติตังสุกโนสมโหโตจะสุยตังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังประทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตประทักขินาปทักขินานิกัตตวานรพันตเต ประทักขิเน